โอเคนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนรักนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเชฟดุ๋ยสายล่า อี พี นี้ผมไม่ได้พาท่านผู้ชมไปตกปลานะครับ ก็ผมก็จะมาเปิดกุ เปิด เทคนิคการทำชุดปลายสายสำหรับสำหรับตกปลานิลของเชฟดุ๋ยสายล่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ตกปลานิลนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับท่านผู้ชม ก็ จะเป็นพวก คันตกปลาเก็ตนะครับ พวกคันก็จะเป็นพวกนี้ครับที่ผมใช้อยู่ นี่นะครับท่านผู้ชม จะเป็นคันเวทอ่อนนะครับแปดสิบห้า แปดสิบห้านะครับของ คันตกปลาเก็ตของอันนี้ของ Olympic X นะครับที่ผมใช้อยู่ ก็อันนี้จะเป็นคันสิบฟุต สิบฟุตสำหรับตก หนองปลาไหลที่ต้องการส่งเหยื่อไกลนะครับ ก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นของไอว่านะครับท่านผู้ชม อันนี้คือที่ผมใช้ตลอดเลยที่ทำคลิปส่วนมากผมจะชอบใช้ของไอว่า เพราะว่า เวทคันค่อนข้าง สวยนะครับลงโคน นะครับก็อันนี้เป็นคันเก้าฟุตนะครับผมจะมีทั้ง เก้าฟุตสิบฟุตนะครับที่ผม ใช้ตกปลา ก็ของไอว่า นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับส่วนคันสิบฟุตโอลิมปิกเอ็กเดี๋ยว เนื่องจากเวลามีค่อนข้างมีน้อยนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับคันไอว่าที่ผมใช้ ก็วันนี้จะมาบอกเทคนิคเลยนะครับชุดปลายสายก่อนเลยนะครับส่วนเหยื่อ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผม นะครับแล้วก็ อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรเหยื่อเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ ก่อน หนึ่งใดนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมรู้เทคนิครู้ชุดปลายสาย รู้ คันก่อนนะครับว่าเราควรใช้แบบไหนนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็อันนี้จะเป็นคันไอว่าเก้าฟุตนะครับที่ผมใช้อยู่ นี่นะครับ ท่านผู้ชม เวทเวทก็เป็นแปดสิบห้านะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นคันเวทอ่อนนะครับแปดสิบห้า เก้าฟุตครับท่านผู้ชมของไอว่าไกฟูจินะครับ คัน เราเราได้คันแล้วเราก็มาดูรอกรอกที่ผมใช้ก็จะเป็นรอกของ ชิมาโน่นะครับท่านผู้ชม ชิมาโน่เบอร์สองพันห้านะครับ โอเคนะครับ เบอร์สองพันห้า ก็ นี่เป็นชุดของเก้าฟุตนะสิบฟุตผมก็จะเอารอกอีกตัวประกบนะครับอันนี้ ก็เนื่องจากเวลาเรามีน้อยแล้วก็นำเสนอ ของเก้าฟุตก่อนนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เออ สองพันห้าร้อย ลอก นี่นะครับ รอกก็ใช้แล้ว ต่อไป ก็คือชุดปลายสายที่ผม อยากนำเสนอนะครับเนื่องจากว่าผมใช้ตลอดนะครับผมไม่มั่นใจว่าคือนะนะหลายๆท่านอาจจะ ใช้ ตะกร้อวิ่งก็ได้หรือตะกร้อตายตกปลาก็ได้แต่ที่ผมใช้คือมีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ตะกร้อวิ่งตะกั่ว แล้วก็ ตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ดผมจะผูกแล้วก็เอาเกี่ยวไว้กับท่อแอร์นะครับท่านผู้ชม ท่อแอร์ที่ช่างแอร์เขา เดินท่อแล้วเรามันจะมีท่อเป็นท่อโฟมอะหุ้มท่อแอร์นะครับผมก็จะมาดัดแปลงใช้เป็นตัวเกี่ยวสำหรับ ตัวเบ็ดนะครับผูกเสร็จเราก็จะใช้อย่างนี้หรือท่านใด อยากผูก ผูกเสร็จไม่มีท่อแอร์ก็สามารถใส่ถุงแบบนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ตัวเบ็ดตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งแล้วก็ ตะกัว ตะกัวผมก็จะมีสองขนาดนะครับท่านผู้ชมตะกัวที่เราใช้กัน เดี๋ยวผมบอกเทคนิควิธีการการเข้าชุดปลายสายไปด้วยเลยนะครับก็จะมีนี่นะครับ ตะกัวอันนี้สามสิบกรัมอันนี้ยี่สิบกรัมนะครับ ก็ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นทุ่นนะครับ ทุ่นอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ทุ่นอันนี้ผมซื้อมาอันละห้าบาท ห้าบาทนะครับอันละห้าบาทผมก็จะมา มันมันในทุ่นเนี้ยมันจะมีรูแล้วก็มันก็จะมีไส้นะครับอยู่ข้างในทุ่น ผมก็มาปาดใช้คัตเตอร์ปาดนี่นะครับ อันนี้ทุ่นอันนี้ไว้สำหรับเกี่ยวสายเอ็นเกี่ยวสายเอ็นที่ปลายเบ็ดนะครับเพื่อดูอาการปลากินนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมก็จะปาดปาดเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับ ปาดเสร็จ ผมก็จะเวลาตีเบ็ดเสร็จใช่ไหมครับท่านผู้ชมเราตีเบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปแล้วก็ ตึงสายเอ็นพอตึงสายเอ็นเสร็จเราอันนี้ก็ไปเกี่ยวสายเอ็น แล้วก็ เอาไว้ข้างหน้าปลายเบ็ดนะครับเวลาปลากินระแวงหรือปลากินแล้วเอ็นหย่อน เราก็จะมองได้ง่ายเพราะว่าถ้าเอ็นหย่อนทุ่นมันก็จะตกหวบลงไปเลยครับ แต่ถ้าปลากินลอกออก หรือ ลอกไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับตัวทุ่นนี้ก็จะวิ่งตามลงไป ตามสายเอ็นลงไปอยู่ในน้ำเลยนะครับอันนี้เราก็จะอยู่ระยะไกลเราก็จะเห็นว่าปลากินนะครับ นี่นะครับ ส่วนตะกร้อวิ่งตะกร้อวิ่งผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แค่นี้ครับอันเล็กๆสามเซน ต่อไปก็จะเป็นตัวเบ็ด ตัวเบ็ดอันนี้ ตัวเบ็ดก็จะ ดีใช้มาหมาดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ตัวเบ็ดผมใช้ จีนุตูดแบนนะครับนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ผมจะใช้จินุตุดแบนนะครับตัวเล็กๆนะครับผมใช้เบอร์หนึ่ง ความยาวความยาวผมก็จะวัดจาก นี่นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะวัดแค่นี้นะครับ อันนี้ตัวเบ็ด เห็นไหมครับท่านผู้ชม ความยาวก็จะประมาณสอง สองข้อนิ้วกลางนะครับสองข้อมือ ที่ผมผูกนะครับก็ผูกตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งกับลูกหมุนนี่ครับ นี่นะครับผม ลูกหมุนผมใช้เบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเล็กสุด นะ ตัวเบ็ดมีแค่นี้ครับสำหรับตกปลาหนองปลาไหลนะครับไม่มีอะไรมากมายก็ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีผูกตัวเบ็ดให้นะนะได้ ได้ชมเลยนะครับว่าผม ออกหมายแต่ละทีผมผูกสายยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับอันส่วนอันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง ท่อท่อแอร์เนี่ยผมไม่มีแล้วผมก็เลยต้องใส่ถุงแทนเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยว ผมจะมาบอกวิธีการ เข้าชุดปลายสายสำหรับตะกร้อวิ่งนะครับที่ได้ผลนะครับที่ได้ผลเลย เพราะว่า ตะกร้อวิ่งมันต้องการอ่าคือตะกร้อวิ่งเนี่ย สำหรับที่ปลาที่กินระแวงนะครับปลาที่กินค่อนข้างเคี่ยวอ่ะ ก็จะใช้ได้ผลดีนะครับส่วนตะกร้อตายนั้น ก็ก็ดีอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือก็ ปกติก็ดีเหมือนกันแหละครับแต่ว่าส่วนมากนักตกปลาหนองปลาไหลนะครับเขาจะใช้ตะกร้อวิ่ง เนาะ ตะกร้อวิ่งมากกว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมบอกวิธี เข้าชุดปลายสายเลยครับตัวเบ็ดตัวเบ็ดผมใช้เบ็ดสองตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ ส่วนมากจะใช้เบ็ดสองตัวผูก อันนี้เบอร์เบอร์เล็กสุด ศูนย์จุดแปด นะครับตัวเบ็ดก็จะเล็กมากเลย นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูก่อนนี่นะครับตัวเบ็ดเล็กนะครับ โอเคครับผมต่อไป นี่อันนี้ ศูนย์จุดแปด ต่อไปเราก็จะมาเข้าชุดปลายสายเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ ประกอบคันประกอบรอกเนาะนี่ เราก็ประกอบรอกประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเอาสายร้อยร้อยร้อยขึ้นมา ถึงไกด์ตัวนี้แล้วออกออกปลายแล้วสมมุติสมมุตินะครับท่านผู้ชมก็คือ เราประกอบคันกับรอกเสร็จแล้ว สายที่ออกปลายสุดของไกด์นี่นะครับ ก็จะมาเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นสายเอ็นสมมุตินะครับว่าเราร้อยร้อยปลายไกด์แล้ว ต่อไปนะครับ สายเนี่ยเราก็จะร้อยตะกั่ว ตะกั่วก่อนเลยนะครับ ยี่สิบกรัมกับสามสิบกรัมทำไมผมเลือกใช้สองอย่างนี้ก็คือ ลมลมไม่แรงผมก็จะใช้ยี่สิบกรัม ส่วน ลมแรงคลื่นแรงนะครับคลื่นแรง คลื่น น้ำแรงอาจจะพัดเหยื่อเรากิ้งได้เราต้องเพิ่มน้ำหนักของตะกั่วเข้าไปนะครับหมายแต่ละหมายไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยจะเลือกใช้อยู่ สองขนาด อันนี้ ผมจะแนะนำว่าอ่านี่ครับผม อันนี้คือตะกั่วยี่สิบกรัม หลังจากที่เราร้อยไปร้อยไกด์ตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ปลายสาย ปลายสายเอ็นเรา นี่นะครับแล้วก็มา สวมกับตะกั่วเลยนะครับ ร้อยกับรูตะกั่วนี่นะครับผม ต่อไป เราก็ใส่ตะกร้อ ตะกร้อวิ่งเข้าไปเลย ตะกร้อวิ่งเล็กๆนะครับตะกร้อจิ๋ว ตะกร้อสามเซนนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นตะกร้อวิ่งสามเซน รูใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่สังเกต ตะกร้อวิ่งมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แบบที่เป็น ที่เขาขายกันเป็นถุงนะครับ จะเป็นแบบ หัวท้ายหลอดไส้มันจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้ ตัวนั้น รูมันจะเล็กนะครับซึ่ง เวลาเรามัดปม สายเอ็นปุ๊บปมเนี่ยมันจะไปยัดรูนะครับผมก็เลยไม่ใช้ผมจะเลือกใช้แบบหลอดขาวนะครับนี่เทคนิคของผมเลยตกปลานิล เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่เข้าไปเลยครับนี่ อันนี้ก็คือ ผมจะไม่ใช้ลูกปัดนะครับ สำหรับผม เน้นผิวไหวเน้นเบาไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมโอเคครับผม ต่อไปผูกตัวเบ็ดครับผมนี่ ตัวเบ็ดที่เราผูกไว้แล้วตัวเบ็ดที่มีลูกปัดเอ้ยมี อ่า ตัวลูกหมุนด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็น ศูนย์จุดแปด ก็จะผูกเลยครับท่านผู้ชม อันนี้คือชุดปลายสายของพวกเราที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะผูกเลย ผมจะไม่ใส่ลูกปัดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า รูตะ รูตะกร้อวิ่งตัวนี้จะใหญ่มากเลยนะครับคือถ้าเราขอดปมสายเอ็น ตัวปมก็ไม่ไปยัดกับรูนะครับถึงยัดก็ ก็ไม่ได้ ฟิกกับรูนะครับ รูมันก็จะหลวมก็จะเป็นอิสระ นะครับอันนี้ผมผูก แล้วก็ผูกชุดปลายสาย นะครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ชุดปลายสายตะกร้อวิ่งที่เราร้อยมาจากปลายไกด์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม คือตะกร้อวิ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชมถามว่าถามว่านะครับ ข้างล่างสุดข้างล่างตรง ลูกหมุนเนี่ยทำไมผมถึงไม่ใส่ลูกปัด นะครับเพราะว่ารูมันใหญ่ รูมันใหญ่อยู่แล้ว รูตะกร้อนี่ใหญ่อยู่แล้ว แล้ว ถ้าเราใส่ลูกปัดไปอีก อ่าอาจลูกปัดอาจจะไปยัดกับปมที่เราขอดตรงนี้นะครับปมที่เรามัดกับลูกหมุนตรงนี้นะครับซึ่งถ้าลูกปัดไปยัดตรงนี้อีก น้ำหนักน้ำหนักของ สายชุดปลายสายเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกทีนี้ปลาที่กินระแวงถ้าเกิดว่า กินเม็ดอมเม็ดโฟมไปแล้วแล้วก็ดึง ดึงดึงตัวเบ็ดออกไปแล้ว มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ปลาก็จะ ปล่อยเม็ดโฟมนะครับหรือบ้วนเม็ดโฟมทิ้งนะครับ ซึ่ง ผมจะผูกแบบนี้เลยครับคือตะกร้อพังไม่เป็นไรครับเพราะว่า ตะกร้อ อันนี้ก็คือ ซ่อมง่ายอยู่ครับแล้วก็ ใช้หลอดอะไรก็ได้ครับ นี่นะครับ ตะกั่วยี่สิบกรัมนะครับนี่นะครับ คือ ชุดปลายสายที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเลยครับตัวเบ็ดก็จะใช้แค่เบอร์หนึ่งเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราตีเบ็ดไปแล้วอ่า ที่เหลือก็คือ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เกี่ยวเอ็น ถ้าเราตีเบ็ดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตีเบ็ดไปเสร็จปั๊บ นี่นะครับสมมติ เราตีเบ็ดไปแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม เหยื่อเรา ลงถึงพื้นแล้ว นะครับแล้วก็จำลองเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือปลายเบ็ดของเรานะครับ ตัวโฟมเนี่ยผมก็จะเกี่ยวสายเอ็น ไว้นะครับ นี่เราก็จะเกี่ยวสายเอ็นไว้อย่างนี้นะครับ ปลายเบ็ดเราก็จะวางนอนนะครับ นี่นะครับ เวลาปลากินหรือปลา ปลาหยดปลาตอดเหยื่อเบาๆสายเอ็นหย่อน อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เอ็นตึงนะครับเอ็นหย่อน เอ็นตึง นี่นะครับพอปลาลากเบ็ด ทุ่นมันก็จะวิ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชม วิ่งออกไปอย่างนี้เลยครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ นี่นะครับ ชุดปลายสายหนองปลาไหล สำหรับผมนะครับท่านผู้ชม ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาบอก ว่าการตกปลานิลตกยังไงนะครับปลานิลเป็นปลาที่กินเบ็ดค่อนข้างระแวงนะครับ ก็ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็ จบแล้วครับกับชุดปลายสาย นะครับก็ ต่อไปก็จะเป็นเหยื่อแล้วครับท่านผู้ชมก็ เหยื่อเดี๋ยวผมจะมาบอกท่านผู้ชม คลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมจะ ว่าเราใช้เหยื่อยังไง ตก สถานที่ตกหมายที่ไหน ตกแต่ละหมายปลากินไม่เหมือนกันนะครับเหยื่อเหยื่อก็มีผลนะครับท่านผู้ชม เหยื่อ ผมบอก คร่าวๆเลยนะครับท่านผู้ชมปลามีอยู่สามฤดู ร้อนฝนหนาวใช่ไหมครับ สภาพอากาศ ก็ถ้าเป็นช่วงฤดูฝน ฤดูหนาวเน้นเหยื่อที่ มีส่วนผสมของมะพร้าวกับเหยื่อที่ มีส่วนผสมของแยมโล คือจะเป็น หอมหวานมันนะครับปลาจะกินดีช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะครับส่วนฤดูร้อนปลาจะกินเหยื่ออ่อนนะครับ แต่ ก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าปลาแต่ละหมายกินเบ็ดไม่เหมือนกันนะครับบอกแค่นี้ก่อนครับเพราะว่า ปลาแต่ละหมายนะครับเพราะว่าน้ำอุณหภูมิน้ำใต้น้ำน้ำลึกน้ำตื้นเราไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ก็ คร่าวๆคือฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยน้ำเต็มอ่างเนี่ยปลาก็จะกินเหยื่อค่อนข้างจะเป็น ออกมันมันหอมมันนะครับ มีส่วนผสมของแยมโล ส่วนฤดูแล้งก็ แยมโลเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้หรือใครจะใส่ก็ได้นะครับคือ เหยื่อ ไม่ไม่ตายตัวเพราะว่าปลาแต่ละหมายกินเบ็ดไม่เหมือนกันอันนี้เรา ผมจะบอกวิธีการพลิกแพลงแต่ละฤดูนะครับสำหรับเหยื่อ ไม่ใช่ว่าเรามีอยู่สูตรนี้แล้วก็จะตกแค่สูตรเดียวไม่ใช่นะครับแล้วก็พลิกแพลงไปเรื่อย นะครับ ก็โอเคนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับผม ฝาก อุปกรณ์ ตกปลา ถ้าชุดปลายสายดีอุปกรณ์ดีก็ ปลากินเบ็ดแน่นอนครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็ ดึกมากละโอเคครับผมก็รบกวน สมาชิก ท่านผู้ชมทุกๆท่านมาพอสมควรแล้วครับก็ยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะครับเรื่องสูตรเหยื่อเรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็จะทยอย บอกกล่าวให้ท่านผู้ชมอีกทีนะครับ ก็เทคนิคฝาก ช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม